สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตลาดไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่าวันนี้ โอ้โห บรรยากาศการซื้อขายถือว่ามีความ คึกคักนะ หรือว่า โอ้โห ไม่รู้มีปัจจัยอะไร แต่ที่แน่ต้องมาดูดีว่า ไอ้ว่ากระแสฟันโฟนี่จะ ไหลเข้ามาซื้อหุ้นไทยเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ก็คงต้องรอดูการแจ้งออกมาอย่างเป็นทางการจากทางของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าหุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์หลังที่มีการประกาศตัวเลข กำไรออกมาไตรมาสสามเรียกว่าแหมดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้เป็นส่วนใหญ่ บอกว่าวันนี้มี ลุยกันต่อนะสำหรับหุ้นในกลุ่มของแบงค์นะ นอกจากกลุ่มแบงค์มานะฮะเรียกว่าได้ตัวช่วยอย่างตัวของ Advance นะ ปตท เดลต้า ซี พี โอ เรียกว่าเป็นกองกำลังเสริมนะ กองหนุนว่าทำให้บรรยากาศวันนี้ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสองจุดสามห้า จุดนะครับ เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดหกสาม จุด คิดเป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามแปด ล้านบาทนะครับ หรือว่าวันนี้ปิด เหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุด แต่ว่าวันพรุ่งนี้นะตลาดหุ้นไทยปิดทำการ หนึ่ง วันนะ เนื่องจากเป็นวันปิยมหาราชนะ หรือว่าวัน ยี่สิบสาม ตุลาคมนะ หรือว่าแหมมาขั้นพอดีนะ มาเปิดทีก็วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมมาวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตรงนี้ว่าเปิดมาแล้วเนี่ยตลาดบ้านเราจะ ยังคงเคลื่อนไหวอย่างไร วันนี้จะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า เค เอส เอส สักครู่ครับ คุณกรภัทรนี่ติดภารกิจนะครับ โดยวันนี้ภาพรวมถือว่าปิด หนึ่งพันสามร้อยสองจุดสามห้า จุดนะครับ เพิ่มขึ้นเรียกว่าเกือบ สิบสอง จุดนะ ถือว่าเป็นสัญญาณบวกนะ เป็นการกลับตัวนะ ยืนกลับมายืน หนึ่งพันสามร้อย จุด นะเรียกว่าได้อีกครั้งหนึ่งส่วนจะ แข็งแรงหรือไม่คราวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางด้านของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะที่ไม่ใช่สถาบันทางการเงินนะเราขอมาดูที่ว่าว่าตัวเลขเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะเชื่อว่าการโฟกัสการเก็งกำไรคงเป็นลักษณะของการเล่นรายตัวนะครับตรงจุดนี้นี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูมาในช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ เค ที บี นะครับวันนี้ราคาปิดที่ ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นหนึ่งบาทคิดเป็น สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สอง วี จี ไอ นะครับวันนี้ราคาปิดที่ หนึ่งบาทสามสิบหกสตางค์เพิ่มขึ้นสิบสองสตางค์คิดเป็น เก้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สาม เอ เอ วี นะครับวันนี้ราคาปิดที่หนึ่งบาทยี่สิบสามสตางค์ลดลงหกสตางค์คิดเป็น สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่ Atlas Energy นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สองบาทห้าสิบแปดตังค์นะครับเพิ่มขึ้นยี่สิบหกสตางค์คิดเป็น สิบเอ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนนะครับสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ สี่หุ้นสุดสวิงในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชทวีทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดวันนี้แนะนำมาสองตัวตัวแรกนั่นคือตัวของ เอส จี Capital นะครับหรือว่า เอส จี ซี นั่นเองวันนี้ราคาราคา นะเรียกว่ารูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่า ยังลุ้นแกว่งขึ้นนะครับให้แนวรับที่หนึ่งบาทสิบสตางค์แนวรับถัดไปที่หนึ่งบาทส่วนแนวต้านอยู่ที่หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ต้านถัดไปที่หนึ่งบาทสามสิบสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ เอส จี Capital ปิดที่หนึ่งบาทสิบหกสตางค์เพิ่มขึ้นสามสตางค์คิดเป็น สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแซบสองที่คุณอภิวัฒน์นะฮะ แนะนำนั่นคือตัวของ เอส ซี บี ซี พี จี นะครับเรียกว่าวันนี้รูปแบบของกราฟนะครับอยู่ในขาขึ้นนะครับให้แนวรับที่แปดบาทหกสิบสตางค์แนวรับไปที่แปดบาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบสตางค์ต้านไปที่สิบบาทวันนี้ราคาหุ้นของ บี ซี พี จี นะครับปิดที่ แปดบาทแปดสิบสตางค์ลดลงห้าสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูครับอ่ะคุณวรพัฒน์เข้ามาแล้วแป๊บสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณกรภัทรครับผม
ฮัลโหลครับ ครับผม
ครับผมนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้เกิดอะไรขึ้นฮะหุ้นบวกเกือบ สิบสอง จุดกันเลยทีเดียวครับวันนี้ครับ
ครับต้องบอกว่าโมเมนตัมของ งบกลุ่มธนาคารนะครับ ที่ต้องบอกว่าทุกตัวเนี่ยออกมาดีกว่าตลาดคาดนะครับ
อืม
เราเห็นสัญญาณตัวคุณภาพสินทรัพย์ที่ดีเนี่ย มันทำให้ผู้ลงทุนมีความมั่นใจนะครับว่า ภาพของตัวโครงสร้างหนี้ของแบงก์เนี่ยเจอจุดที่แย่สุดผ่านพ้นไปแล้วนะครับแล้วแบงก์ก็มีการป้องกันเตรียม buffer มาล่วงหน้าคือตั้งสำรองมาค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ ผู้ลงทุนมีความคาดหวังนะครับว่า ธนาคารพาณิชย์น่าจะจ่ายปันผลได้ดีต่อเนื่องนะครับใน ช่วงงบปีนะครับแล้วก็รวมไปถึงอาจจะปี สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับเพราะว่ามีการตั้งสำรองล่วงหน้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ผลลบในเรื่องวงจรดอกเบี้ยขาลงก็ถูกชดเชยด้วย asset quality ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่เป็นจุดที่ทำให้หุ้นไทยเนี่ยกลับมาเบรกเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับด้วย volume ที่สูงนะครับระดับ ห้าหมื่น กว่าล้านซึ่งเราก็ ไม่ได้เห็นระดับ เซ็ตนะครับเหนือ หนึ่งพันสามร้อย แล้ว volume ห้าหมื่น มา ในปีนี้เลยนะครับที่ถือว่าเป็นจุดที่โมเมนตัมที่ดีครับผม
อืมครับผมเรียกว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะพูดง่ายๆก็มาไปที่ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเรามองดูกรอบของในวันศุกร์นี้อย่างไรครับสำหรับแนวรับแนวต้านฮะ
ครับจริงๆผมมองว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่พรุ่งนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับหุ้นไทยจะปิดสวยนี้เยอะมากนะครับเราอาจจะเห็นแถวๆหนึ่งสามศูนย์เจ็ด
<laughs>
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์เลยนะครับแต่พอเป็นวันหยุดมันอาจจะมีการวนลงมานิดหน่อยนะครับ
อืม
สัปดาห์ในวันศุกร์เนี่ยสุดท้ายของ ของสัปดาห์เนี่ยผมว่าแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด กับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับเป็นกรอบแนวต้านของเซ็ตแนวรับจะอยู่ที่เรนหนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับก็คิดว่าเซ็ตน่าจะเดินหน้าต่อนะครับก็คิดว่า เม็ดเงินนะครับของตัว Fund Flow เนี่ยน่าเริ่มสลับกลับมาบ้านเราบ้างครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทร วรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนเรียกว่าวันนี้นะเรียกว่า ถือว่าเป็นวันแห่งความสดใสนะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับเรียกว่าก็มาลุ้นกันต่อนะในวัน ศุกร์นะที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะสำหรับรายการ กล้วยหอมกับกูรูถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับผม